สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com นะครับ วันนี้ผมมาในหมวดของ การบันทึกเสียงก็คือ Sound นะครับ แต่ตัวนี้เป็นการรับเสียงนะครับ ตัวนี้เป็น Remax นะครับ RP1 Voice Recorder นะครับ เป็นอุปกรณ์ในการ เก็บเสียงอัดเสียงหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ดูจากตัวอย่างด้านหน้ากันก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านในจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ จากตัวอย่างด้านหน้านะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ ลักษณะมันจะคล้ายๆ เอ็ม พี สาม หรือ iPod ประมาณนั้นนะครับ จากที่ผมมองระยะไกลๆนี่นะฮะ เห็นลักษณะกล่องใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวทุกคนเห็นตัวสินค้าก็จะรู้เองว่ามันเป็นอย่างไร ส่วนนี้นะครับก็จะบอกความจุนะฮะ แล้วก็ส่วนนี้ สามสิบสอง ชั่วโมง สามารถจุความ แบตนะครับ แบตเตอรี่ใช้ได้ สามสิบสอง ชั่วโมงด้วยกัน ตัวนี้ก็จะบอกชื่อรุ่นนะครับ RP1 นะครับผมโอเค ถือว่า Remax เนี่ยเขาเป็นเจ้าที่ออกแบบกล่องและลักษณะอะไรแบบนี้มาโอเคมากๆ ผมชอบมากๆเลยนะครับ โอเค ในส่วนด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดเชิงลึก อย่างเช่นเสียง Independent ของมันอยู่ที่เท่าไหร่ Frequency อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วก็จะบอกไซส์ขนาด บอกไซส์ขนาดด้วยนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่า แปดสิบหก มิลลิเมตร คูณ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร คูณ สิบ มิลลิเมตร สิบ นี่น่าจะความกว้าง ความความหนาของตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้เขาก็จะบอกว่าสามารถใช้กับอะไรลักษณะเป็น High Speed ยู เอส บี Interface แบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ จะบอกในนี้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามันจะหรูหราขนาดไหนแบบที่ผมบอกไหมนะครับ เชิญเลยครับ ค่อยๆลูด สวยมาก ดูนะครับ ออกแบบมาสวยมาก อ่ากล่องนี้เหมือนเป็นกล่องเซอร์ไพรส์ กล่องเล็กๆ มาแล้วครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า Remax RP1 ตัวนี้ ดูครับสิ่งที่เขามีมาให้ในกล่องนะครับ กล่องเล็กๆที่ทุกคนเห็นท่านผู้ชมเห็นลูกค้าเห็นเมื่อตะกี้นะครับ ก็คือเจ้าพวกนี้แหละครับ สิ่งที่เขามีมาให้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น ยู เอส บี ในการชาร์จนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็คู่มือในส่วนนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีหูฟังให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นหูฟังที่เป็นเทคโนโลยีของเขานะครับจาก Remax นะครับ ซึ่งเขาเด่นด้านนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วสมมุติกันนะครับ กันกันเสียงมีตัวนี้ให้ด้วย เจ้าปุ่มนี้นะครับ ปุ่มพวกนี้เอาไว้กันขี้หูขี้หูนะครับ ขี้หูก็จะติดออกมานะครับ ใครไม่แค่หูนะครับ ในส่วนนี้จะสำคัญสุดนะครับ เพราะตัวนี้เอาไว้อัดและทำสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของคู่มือนะครับ ตัวนี้เป็นคู่มือในส่วนของ นี่ครับ มีภาษาอังกฤษรองรับด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ ส่วนนี้นะครับ ใครที่อ่านได้ก็ลองอ่านกันดูนะครับผม ส่วนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะใช้ศัพท์ที่มัน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นศัพท์ที่มันพื้นฐานสากลนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าขายในระดับที่ดีพอสมควรสำหรับร้านเรานะครับ ก็เลยนำมารีวิวให้ทุกคนดูนะฮะ นี่นะครับคู่มือจะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเจ้าส่วนนี้ดีกว่าว่ามันจะเจ๋งแบบที่ผมบอกไหมนะครับ วิธีใช้นะครับปุ่มต่างๆนะครับ จะอธิบายปุ่มให้ฟังกันก่อนนะครับ ดูดีไซน์กันแล้วนะครับนี่นะฮะชัดๆนะครับ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อย่างแรกดูกันข้างๆก่อนละกันนะครับ ตัวนี้สามารถเสียบการ์ดได้ครับ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่คือเปิดแล้วเห็นไหมครับ จะมีไฟขึ้นแบบนี้ถ้าเปิดแล้วไม่ใช่ทัชสกรีนนะครับ จิ้มมันจะแตะไม่ได้นะครับ นี่นะปิดไปก่อนนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการเลือกโหมดนะครับ จะเขียนไว้ว่ารูปตัว M ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัว M นะครับ และส่วนด้านหน้านะครับ ส่วนนี้จะเป็นลำโพงนะครับ อย่าเอาไปทุบเด็ดขาดนะครับ อย่าทำตกกระแทกหรืออะไรแบบนี้เด็ดขาดนะครับ และส่วนนี้จะเป็นปุ่ม play นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม record กดปุ่มนี้ปุ๊บ จะอัดได้ทันทีนะครับ เพราะอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็น voice recorder นะครับ นี่นะฮะ ส่วนข้างๆตรงนี้จะเป็นการลด volume นะครับ ถัดไปย้อนกลับนะครับ สมมุติใครกำลังเปิดเพลงหรืออะไรอย่างนี้นะครับ โหมดต่างๆ ในนี้ก็สามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นเปิดเพลงอัดเสียงนะครับ วิทยุก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ แต่ผมที่จะ test ให้ดูวันนี้จะเป็นโหมดของการอัดเสียงก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น voice recorder นะครับผม ทุกคนอาจจะเคยเห็นนะครับใน อ่า ซี ไอ เอ นะครับ หนัง ซี ไอ เอ หนัง เอฟ บี ไอ อะไรประมาณพวกนั้นนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ กดเปิดก่อนครับ กดเปิดที่ส่วนนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ กดเปิดส่วนนี้ก่อนนะครับ แล้วมันจะมีหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ในการเลือกโหมดนะฮะ เราเลือกแล้วมากดที่ปุ่มถัดไปตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการเลือกว่าจะเอาโหมดไหนอะไรยังไงนะครับ สมมุติผมเลือกมาที่โหมดนี้ก็คือโหมด Voice กำลังประมวลผลนะครับ คุณสามารถพูดได้เลยนะครับ ตอนนี้สามารถอัดได้ทั้งหมด สามสิบหกจุดหนึ่งสี่จุดศูนย์สอง เนี่ย เวลาหลังมันก็จะลดลงเรื่อยๆ เวลาด้านหน้าก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ผมจะเทสให้ดูนะครับ สังเกต เจสันบอน ฉันเลือกนายเข้ามาในปฏิบัติการนี้แล้ว ฉันเลือกนาย เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ นี่แหละฮะที่ ซี ไอ เอ หรือ เอฟ บี ไอ เขาใช้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วเรากดที่ Record อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้บันทึกแล้วเรียบร้อยนะครับ กดฟังครับ กดที่ปุ่มนี้ครับ เราก็จะ เฮ้ ฉันมีหลักฐาน นายไม่สามารถหลุดไปจากฉันได้แล้ว เพราะนายเป็นคนพูดเอง นี่ครับ คุณสามารถพูดได้เลยนะครับ ตอนนี้สามารถอัดได้ทั้งหมด สามสิบหกจุดหนึ่งสี่จุดศูนย์สอง
เจสันบอร์น ฉันเลือกนายเข้ามาในปฏิบัติการนี้แล้ว ฉันเลือกนาย
เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ นี่แหละฮะที่ ซี ไอ เอ เห็นไหมครับ กดปิดปุ๊บ จบเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ และอุปกรณ์ชิ้นนี้มีน้ำหนักนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีน้ำหนัก ผมจะวางให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เพราะเขาเป็นโลหะครับ ข้างๆตรงนี้เป็นโลหะนะครับ ผมโลหะชนิดดีเลยก็ว่าได้นะครับ Remax เขาทำมาสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มสีและวัสดุนะครับ และความหรูหราถือว่าเป็นอีกตัวที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะครับ โอเคนะฮะ ความจุของตัวนี้อยู่ที่ แปด กิกะไบต์นะครับ ทำงานต่อเนื่องได้ทั้งหมด สามสิบสอง ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้ สามสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ผมระบบเสียง High Definition นะครับ ก็คือชัดเจนแน่นอนนะครับสำหรับ Voice Recorder ตัวนี้นะครับ รับเสียงได้ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับ อย่างที่ทุกคนได้ฟังนะครับ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นี่ก็เป็นค่ามาตรฐานที่ดีมากๆสำหรับหูฟังแล้วก็ตัวไมค์ในการ record อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ในเว็บไซต์ของเรา OK to Home เรามีขายนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ Facebook แล้วก็ ไลน์ แวะเข้ามาคุยกัน แชทเข้ามาคุยกันนะครับ แล้วก็สั่งตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปในเว็บเรา จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านแน่นอน แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย เหมือนเดิม ขอบคุณมากครับ